นี้เรามาล้างแคชใน App Store นะฮะ แอปนี้นะครับไว้สำหรับโหลดหรือติดตั้งแอปต่างๆนะบางทีเขาอาจจะช้าจะอืดหรือว่าเด้งออกนะฮะเนื่องจาก App Store นี้นะครับอาจจะมีขยะเยอะนะฮะทีนี้เราไปล้างกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปเลยนะครับที่ App Store นะฮะ อันนี้ก็คือบัญชีของเรานะครับ เราติ๊กไปเลยนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราเลื่อนไปข้างล่างสุดนะครับ เห็นไหมครับเขาเขียนว่าลงชื่อออกนะฮะเรากดไปเลยนะครับ ก็คือลงชื่อออกจากบัญชีนั่นเองนะฮะเป็นการล้างแคชนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราออกไปเลยนะครับ ครับ แล้วเราเข้ามาใหม่นะ เห็นไหมครับ บัญชีเราหายไปแล้วนะครับ ตะกี้เรา sign out ใช่ไหมครับ เราออกตอนนี้เราเข้าเลยนะครับ เข้ามานะฮะ แล้วเรามาติ๊กตรงนี้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Apple นะฮะ เราต้องกดดำเนินการต่อนะครับ เดี๋ยวบัญชีก็จะมานะฮะ เห็นไหมครับ บัญชีเดิมของเราก็มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีล้างแคชนะครับของแอป App Store นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ